เฮ้ย
อะไรเป็นอะไรเนต
มา เล่นจ้องตากัน
ไร้สาระแต่บ้านี่นุ้งทำงานอยู่ไม่เห็นเหรอเนี่ยอู้
อ๋อหนูก็เนตเบื่อมาเล่นเร็ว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 ดิเนี่ยเล่นจ้องตากันแล้วถ้าเกิดว่าใครหัวเราะก่อนแพ้ นะสักตาหนึ่งเร็วเข้า
ทำงานอยู่นุทำงานอยู่พอนุทำงานเนี่ยก็มากวนพอไม่ทำงานเนี่ยก็ด่าเอาไงเนี่ย
ให้เล่น
ฮ่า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 แพ้แล้วเอา
ไม่ใช่แบบนี้นี่ต้องเล่นจริงๆเนี่ยจ้องตาจริงๆแล้วก็เอาชนะเนี่ยให้ได้โอเคป่ะ นะอ่ะพักงานไว้ก่อน
เฮ้ย คือถ้าเกิดสมมุติว่า นุชนะเนตรเนี่ย นุจะได้อะไร
ได้ทำงานต่อ
แล้วถ้าเกิดเนตรชนะนุ
หนูต้องยอมเล่นหนึ่งอย่าง
เอ๊ะ ได้ทำงานต่อด้วย
ได้ทำงานต่อ
แต่ถ้าแพ้ต้องยอม
หนูชนะหนูทำงานต่อ
ทำงานต่อ
เนตชนะหนูต้องยอมเนตหนึ่งอย่าง หรือจะเอาต่อไป
ทำไมมันไม่มีช่องทางที่มันมีผลประโยชน์อะไรเกิดขึ้นกับนุเลยนะ
นี่ไงงานไงผลประโยชน์เอาเร็วๆเข้านุมัวชักช้าเนี่ยเดี๋ยวก็ไม่ได้ทำงานหรอก เนี่ยไม่ได้ทำงานแล้วเมื่อไหร่เงินจะได้อีกถูกป่ะอ่ะมาเร็วเข้าตาเร็วๆอ่ะ
เอางี้ดีกว่า ถ้าเกิดสมมุติว่า เนตรชนะใช่ปะนุจะยอมเนตรหนึ่งอย่างใช่ปะ
อ่ะหนึ่งอย่าง
แต่ถ้าหากว่านุชนะเนตรก็ต้องยอมนุหนึ่งอย่างเหมือนกัน
ก็ได้ อย่างเดียวนะ
ถ้างั้น ได้งั้นให้เนตรทำงานบ้านหนึ่งอาทิตย์
ลามปามลามปามเพื่อนเล่นเหรอฮะฮะเพื่อนเล่นเหรอ
ไม่ได้เหรองั้น ให้นุออกไปเที่ยวกับเพื่อนคืนนี้
ออกไปเที่ยวคืนนี้ดูเป็นความคิดที่ดีไม่ได้แกต้องอยู่บ้านนี่จะทำอะไรทำในบ้านนี่นะลุยทำที่ฉันได้หมดเลย
ทำในบ้าน ทำนอกบ้านได้ไหม
ไม่ได้
ตัดหญ้านอกบ้าน
อ๋อแบบนั้นได้ อ่ะ
ได้มาเลย
แล้วมา
ทำอะไรนะเก้าอี้มันหงายเหรอ
จ้องตากันเอานั่งดีๆสินุ นี่นั่งดีๆจ้องตากันกระพริบตาได้แต่ถ้าใครหัวเราะก่อนแพ้
จ้องตากันเหรอ ได้มา
หนึ่งห้ามโกงนะ
โกงยังไงอะ
น่ะหนึ่งสอง เดี๋ยวดินับซ้ำก่อนหนึ่งสองสาม
โพรง ถ้าแม่ดูอยู่เนี่ย คงแย่เลย
นี่ไง
เอาหัวเราะก่อนหัวเราะก่อนอันนี้เขายิ้มเฉยๆเขายิ้มเฉยๆเขายิ้ม
ไม่ใช่ เอาใหม่เลย เอาใหม่ หนึ่ง
ไอ้น้ำเลยเพิ่งหัวเราะก่อนสิ
เห็น
อันนี้ยังไม่เริ่มเริ่มรูปเลย
หนึ่ง
สองสาม ออกมาจริงๆด้วย
เห็นไหมชนะแล้ว
ฉันไม่ยอมทำขนาดนี้หรอก แน่ ปลื้มมันออกมาจริงๆด้วย อี
แพ้แล้วนะ
ต้องลงตรงกระป๋องอะ แย่ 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 แย่
โทษว่านะถ้าร้านพี่นุเนี่ยน่าจะเปิดเนี่ยชื่อว่าร้านกาแฟดำ
นางเด็กฝรั่ง
เฮ้ยเดี๋ยว
ทำไม
ดำไม่พอมันต้องปีด้วย
กาแฟดำปี
ดีกว่าดีกว่า
ดูดีจะตายแล้วก็เข้ากับคอนเซ็ปต์หน้าคนขายด้วย
แต่ว่าก็จะมีคนเดียวที่คนอื่นนึกถึง
ก็เป็นโลโก้ร้านไปเลย
เพราะว่ากาแฟมันก็ดำอยู่แล้ว
เอาเป็นตัวมาสคอตแล้วยืนหน้าร้านเลย
ดูดีจะตาย
หรือกาแฟเงาะน้อย
โอ้ยแต่ละคนช่วยกัน
กาแฟเงาะน้อยคืออะไรอ่ะ
มันไม่น้อยนะ
โชด
อะไรคะพี่หนู
งั้นพี่ยกร้านให้โชดเลย
ร้านอะไรอ่ะ
ให้เป็นตัวนำหน้าร้านเลย
ชื่อร้านอะไร
ใช่กาแฟนม
ทำไมอ่ะ
กาแฟนม
นมอะไร
นมหกเลี่ยราดถ้าวันนั้นแต่งตัวใส่เป็นผ้าแถบมาแล้วก็อะไรอย่างนี้
โอ้แล้วพี่
ทำไมเนี่ย
พี่เนตร
พี่หนู
เดี๋ยว
เดี๋ยว
แล้วแกรู้ได้ไง
เนตก็โหน้องเขามาซะขนาดนี้แต่ว่าเนตก็มีนะ
มีอะไร
เป็นกาแฟนมน้อย กาแฟเอ้ยนี่กาแฟหลุม มันว้าวเข้า
เกลียดที่สุด
เฮ้ยเดี๋ยว
แกกล้าพูดอย่างนี้กับฉันใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวกาแฟครับเอกาแฟครับเอแก้วหนึ่งอย่างนี้
หยุดเลยหนูนี่แกไปดูของน้องแล้วแกยังมาว่าของฉันแบนด้วยใช่ไหมอย่างนี้แกต้อง นี่ กาแฟนมหนู นมหนูบ้านแกสิ
เราก็สรุปกันสองคนแล้วกันสรุปว่ากาแฟไทย
ไม่ได้พูดว่านมหนูสักคำหนึ่งเลย
แกบอกฉันกาแฟนมหนู
กาแฟนมน้อย
นั่นแหละ ทุเรศ
หรือว่ากาแฟ
ครับเอไงเกรดเอ
หยุดพอ กาแฟเงาะน้อยดีกว่า
บอกแล้วก็กาแฟดำถ้ามันจะเปิดก็กาแฟดำไปเลย
กาแฟชักศอก
คุณเนตรครับ ซื้ออะไรมาเยอะแยะครับ
แหม ก็ห้างเขาช้อปปิ้ง
ห้างเขาช้อปปิ้งสินะ
เอาแล้ว ผิดตั้งแต่เริ่มเลยอ่ะ โอ้ย เอาใหม่ คอยดูรอบนี้นะ
ไปเจ้าที่กันเถอะ
ผมไหว้แล้วนะ
งานนี้มีเฮ
ค่ะสวัสดีค่ะ BO-BA-E นี่ยี่ห้ออินเตอร์ ว่า BA-BO-E ใช่ไหม
BO ใช่ไหม BO BA E
เออ
ก็เป็นจุดเดิม
ทำไมอ่ะ ทำไมปองถึง B
คือเนตใส่ตัวละ 4,200 ใช่ไหม โอเค ไม่โอเค มันต้องไม่โอเค มันโอเคโอเคปุ๊บมันต้องไม่โอเคถ้าจะบอกว่าไม่ยุติธรรมมันต้องไม่โอเคขอโทษครับ โอเคครับ
ที่รู้ก็คือฉันรักเธอ จะขอเป็นคู่รักของเธอ KuRakChakSork ของเธอ